สวัสดีค่ะแซ่บนัวครัวอีสานมาพ้อพ่อแม่พี่น้องอีกแล้วเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้มีแนวกินมาฝากก็คือก้อยเห็ดเผิ้งขมพี่น้องจ๋า ก้อยเห็ดเผิ้งขมหรือว่าเห็ดยูคาขมอ่ำหล่ำเนาะค่ะเนาะยายนางกับอยาก ให้มันแซ่บๆแล้วใส่น้ำพอเอาเจาะไอ้แจะให้มันเป็นน้ำออกมาเนาะค่ะเนาะแล้วก็มีไอ้มะเขือเทศ ราชินีกับแกล้มแล้วก็ผักอีกหลายอย่างเบิ่งติล่ะยายนางกินเผ็ดปานใดขนาดมันเผ็ดอยู่แล้วก็ยัง เอาบักพริกมาโรยอีกพี่น้องจ๋ามากินนำกันแต่ว่าก่อนสิกินยายนางก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อค่ะเด้อ แล้วก็เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องบ่ว่าสิอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าอยู่ต่างประเทศเนาะค่ะเนาะมากิน ก้อยเห็ดเผิ้งขมกับยายนางเด้อจ้ะมาเด้อจ้ะเด้อ เห็ดเผิ้งขม เก็บอยู่ตลาดเนาะจ้ะบ่ได้เก็บอยู่ป่าอยู่คาหรอกจ้ะไปเก็บอยู่ตลาด <laughs> เก็บง่ายจ่ายคล่องเอาอีกแล้ว อ่ะมาเริ่มกินกันเลยเนาะค่ะเนาะ กินกับข้าวเหนียวเฮานี่แหละ จ้ำเบะลงไป ก้อยเองจ้ะพี่น้อง ก้อยเองก็แซ่บเองเนาะจ้ะเนาะ เฮาอยากกินรสใดเฮาก็เฮ็ดเอาเองเนาะจ้ะเนาะ ฝนก็ตกเลยไปตลาดบ่ได้พี่น้องจ๋า ก็เลยได้ผัก บ่ค่อยมักปานใด <laughs> ผักก็เลยบ่ค่อย น่ากินพอปานใดจ้ะ อันนี้ก็แครอทพี่น้อง เห็ดเฮาซื้อมาจักเท่าใดมื้อเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง ทีนี้กว่าสิมาถึงเฮาก็จักเท่าใดมื้อ มันเลยบ่สดบ่ดอกบ่เต่งตึงคือดอกสดๆ ที่เฮาเฮ็ดกินอยู่บ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะ อันไปเก็บมาแล้วก็เฮ็ดเลยเนาะค่ะเนาะ เป็นธรรมชาติ ได้นั่งซื้อเห็ดมาตื่มใส่อีก ด้วยความงก กัดพริก ฮ้อนหลายพี่น้อง เหงื่อแตกเหงื่อแตน แต่ละคลิปที่ยายนางเฮ็ดนี่ก็ตั้งใจว่าคลิปละประมาณ 10 นาทีเนาะค่ะเนาะ เพราะฉะนั้นที่กินอาหารในถาดนี่ก็อาจสิบ่เบิดเนาะค่ะเนาะ ก็แจ้งให้พ่อแม่พี่น้องได้ฮู้ คันสิเอามาพอ 10 นาทีเนี่ยมันก็บ่เป็นตาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ก็เว้าให้พ่อแม่พี่น้องได้เข้าใจเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ยายนางก็ขอจบคลิปกินก้อยเห็ดเผิ้งขมหรือว่าเห็ดยูคาไว้แต่เพียงแค่นี้เนาะค่ะเนาะ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้ยายนางแหน่เด้อ ขอบคุณเอฟซีทุกคนค่ะ แล้วก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง แล้วก็ถูกรางวัลที่ 1 ทุกๆ คนเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ